รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้านะคะค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดชัยมงคลนะคะบ้านโพเอนนะคะตำบลเทพนิมิตรอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะคราวนี้นะคะที่วัดชัยมงคลนะคะมีงานเททองหล่อพระประธานในพระอุโบสถนะคะค่ะและวันนี้นะคะน้องจิ๊บก็ยืนอยู่กับพี่พี่หมอนะคะแล้วก็พี่ผู้ใหญ่นะคะของทางวัด
ครับ
ชัยมงคลค่ะ
ก็ขอสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับ สาธุชนผู้ใจบุญใจศรัทธาทุกท่านนะครับที่ได้ดูรายการนะครับวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางททบห้าแห่งนี้นะครับ สืบเนื่องจากนะครับวัดของเรานะครับเป็นวัดเล็กๆนะครับที่อยู่ในหมู่บ้านชนบทนะครับเราก็ได้มีความเมตตานะครับได้รับความเมตตานะครับจากพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองดีอนิโคนะครับ ซึ่งเป็นพระเกจิดังในพื้นที่ที่นี้นะครับก็ได้มีความเมตตานะครับมาสร้างอุโบสถให้กับพวกเรานะครับชาวบ้านโพเอนและ สาธุชนนะครับพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับผู้ใจบุญใจศรัทธานะครับก็ได้ร่วมกันนะครับเพื่อที่จะสร้างกิจกรรมนะครับในการเททองหล่อพระประธานในวันนี้นะครับผมในฐานะคณะกรรมการวัดนะครับก็อยากจะขอเชื้อเชิญพี่น้องนะครับที่ได้เห็นรายการนี้นะครับมาร่วมทำบุญนะครับแล้วก็ทางวัดนะครับยังรอน้ำจิตน้ำใจนะครับปัจจัยเล็กน้อยนะครับจากพี่น้องผู้ใจบุญใจกุศลทุกท่านนะครับทำให้พระอุโบสถหลังนี้นะครับได้สามารถที่จะก่อสร้างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีตามวัตถุประสงค์นะครับที่ทางพระคุณเจ้านะครับท่านได้ดำริไว้นะครับหรือท่านใดที่อยากจะมาเป็นเจ้าภาพช่อฟ้าใบละกาหรือจะเป็นเจ้าภาพฝังลูกนิมิตนะครับลูกนิมิตต่างๆก็เรียนเชิญได้นะครับที่วัดชัยมงคลของเรานะครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะครับ
ครับผมผู้ใหญ่ วิโรจน์เที่ยงอยู่เป็นผู้ใหญ่บ้านโพเอนหรือวัดชัยมงคลของเราตำบลเทพนิมิตรอำเภอบึงสามัคคีก็ตอนนี้ทางวัด ได้กำลังก่อสร้างอุโบสถนะครับ ซึ่งกำลังขาดปัจจัยอย่างมากก็อยากจะขอ ผู้ใจบุญผ่านทางช่องช่วยกันคนละเล็กละน้อยเพื่อ ให้สร้างอุโบสถหลังนี้ให้เสร็จขอขอบคุณทางรายการและก็ทีมงานและก็ผู้ใจบุญณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากถึงกฐิน นะครับตอนนี้ยังไม่มีเจ้าภาพเลยก็ยังขาดปัจจัยก็อยากจะขอแรงบุญแรงใจศรัทธาท่าน คนละเล็กละน้อยเพื่อวัดของเราจะได้บรรลุเป้าหมายนะครับ
ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเรานะคะตามพี่ผู้ใหญ่แล้วก็พี่หมอนะคะเข้าไปร่วมงานเททองหล่อพระเดี๋ยวตามจิ๊บกับพี่ผู้ใหญ่นะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรสาธุชนคนใจบุญทั้งหลาย อัตมาภาพพระธวัชชัยทิตวิริโย เจ้าอาวาสวัดชัยมงคล ตำบลเทพนิมิตร อำเภอบึงสามัคคี จังหวัดกำแพงเพชร ขอเชื้อเชิญเจริญสายทานศรัทธาบรรดาญาติโยม ผู้มีจิตศรัทธาเลื่อมใสในบวรพระพุทธศาสนา ตอนนี้ทางวัดชัยมงคล ได้สร้างอุโบสถขึ้น แต่ยังขาดจตุปัจจัยอีกมากอีกหลาย ก็ขอเชื้อเชิญ ศาสนิกชนคนใจบุญ ใจกุศลทั้งหลายที่มีจิตเมตตาจะมาร่วมสร้าง อุโบสถหลังนี้ ก็ขอเชื้อเชิญเลยนะจ๊ะ ทางวัดเรายังขาดอีกมาก ก็ขอเชื้อเชิญเลยจ้า สาธุ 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 สาธุ